พี่น้องค่ะ แต่แซ่บบ่ จะคำบ่ จะคำ <laughs> เพิ่นบ่กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันกินยาก
I'm sure you don't put just the garlic, you put more things. Put sauce with some fish inside.
เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ทางเดินทัวร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับผู้หญิง
เป็นตาซัง มื้อนี้ข้อยเอาผู้บ่าวมานำ ได้ผู้บ่าวมานำกับพี่น้องค่ะ ตื่นเต้นเนาะ เออ มีคนมาเข้าสาก เออ มีคนมาเข้าคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวเดือนได้อีหยังเนาะ คือใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่บ่พี่น้อง อ้าปาก
What you eat?
ถ่ายรูป take picture <laughs> เขาได้อันนั้นพี่น้องค่ะ ส้มเนื้อ อ้ายฝรั่งได้หยัง What you eat today?
Me nothing, I'm diet.
ไปจับ
No, I have tortellini.
ได้พาสต้าพี่น้องค่ะ
No, no,
ต้มซุป อุ้ย tortellini ว่าซั่นพี่น้อง
Tortellini.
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 ก็ได้อันนี้พี่น้อง เฮ็ดเองได้จ้ะ
Like this they look like. Look how they are beautiful.
อยากอวดอยากอ้าง อุ้ย ตายแล้ว ผักข้อยก็ลวกส่วนตัว แซ่บบ่
Yes.
แซ่บอยู่เด้
แซ่บแซ่บ เนาะ
เพิ่นหัวกะไข่จ้ะ เพิ่นหัวกะสร้างไข่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ สาวเดือนได้อีหยัง มา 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 ลีลาหลายเด้อค่ะ เฮ็ดส้มเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดเอง ได้กินส้มแล้วค่ะ เดี๋ยวได้หาหม่องว่า <laughs> กินหม่อง กินส้มกินเปรี้ยวแล้ว กินห่อหนึ่งก่อนเนาะ ทั้งหมดนี่ เกือบครึ่งโลได้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ อันละครึ่งโลก็ประมาณ 250 กรัม 250 กรัม เออ ก็ได้ผักอันแดง บ่มีผักมีหญ้าค่ะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ละ เบิดตู้แล้ว กับข้าวเหนียว ไปทางเคียงบา Bon appétit.
Bon appétit, madame.
มาจ้ะ จวดจะสร้างคือเก่าแล้วจ้ะเด้อ Santé.
Santé, santé.
Santé, santé. มาจ้ะ จวดอย่าสร้างคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นเนาะ มากับผู้บ่าว แล้วบ่ แซ่บค่ะ จัง ขยะ วิดีโอดังเสยขึ้น Bon appétit.
Bon appétit, madame.
มาเด้อจ้ะเด้อ ส้มเนื้อปลาแซ่บๆ พี่น้อง เฮ็ดได้สี่มื้อแล้วล่ะ พริกลูกโดดนี่พี่ค่ะ ขาดไปเลยเนาะ ดียังเหลือบักพริกลูกโดดอยู่ <laughs> แต่กับแต่แก้ม มา แซ่บๆ ก่อน ครับ
And where is the มันฝรั่ง
ฮะ
You eat already?
มันฝรั่งบ่สุก ให้เมียแก้มกินกับส้ม <laughs> มาจ้ะ บ่เห็นอ้ายฝรั่ง บ่
Vitamin here.
ซุปไข่ มันฝรั่ง ไปบงซุป ส้มก็แซ่บๆ เนาะ แล้วแต่ละ ส้มเนื้อใหญ่
This you do, no?
นี่
What you put?
Garlic. Garlic.
Oui, and?
Rice. Sauce. ผงนัว แซ่บ บ่อยากรู้ว่าเขาใส่หยัง มันเฮ็ดขายได้บ่ เฮ็ดขายอยู่ค่ะ น้องเหงามีคนซื้อข่อย มันไทยขอสิเฮ็ดขาย มันมีคนไทยค่ะพี่น้อง อาศัยอยู่แถวนี้ แบบส้มกำลังแบบว่าแซ่บเลยจ้ะ มาเด้อ คำใหญ่ เบ๊ะ หักนั่นจ้ะ ผักชี พอไปมาแล้วจูบเนาะ
Want try some?
Want try my some?
This. Don't put spicy. No?
จ้ะ อร่อยไป
I make decoration.
เบิ่งเนาะ ปิดวิดีโอดัง แซ่บค่ะพี่น้องเด้อ หอมแดง คือเป็นแซ่บเองค่ะ ชมเจ้าของ แซ่บก็เขาซื้อมาอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ นะจ๊ะ
And vegetable also, madam. Eat it. Cucumber, very good cucumber.
แต่ว่าเขาบ่กินผัก กินโพดเนาะ ของลุงก็กินผัก You not eat.
I'm eating all what I come with.
นี่คนน้ำปะ บ่าวฝรั่ง กินข้าวเหนียวบ่ บ่กินหรอกค่ะ เพราะข่อยกินยาก เขากินยากเลยพี่ เลือกอยู่เลือกกินจ้ะ แซ่บ
Bien appétit.
ได้ พริกข่อยเอาประมาณจักหน่อยนะคะ หลายหน่อยอยู่ เอาใส่นี่นำเด็ดเนาะ <laughs> ใส่ส้มนำ
You can keep long time your saucisse.
วิ กินฟรีโก มันบอกว่าเก็บได้โดนบ่ ได้นะจ๊ะเนาะ พอเป็นแล้วก็ใส่ตู้เย็น เป็นได้อาทิตย์สองอาทิตย์อยู่เด้เนาะ ได้กินดูอยู่ค่ะ แซ่บ Bye bye, not good. You bye bye from Thailand.
Ah, on the road? Ah, they don't know to make sausage. Just, they are funny to make you stop, but after.
บอกเลยว่า กวักจังซี่แล้ว ข้างถนน เวลาบ่มีผู้สาวเพิ่นไปจอดถือหม่องอัน ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายกวัก <laughs> เนาะ You stop not have lady. Why you not stop have lady?
Have lady boy.
มันว่ากระเทยเอิ้น <laughs> ใส่สิมัก แซ่บ แซ่บจริงค่ะ จ้อนครึ่งโลค่ะพี่น้อง ครึ่งโล เฮ็ดเอง แซ่บเอง ตามปลอดภัย มันหนาวค่ะพี่น้อง หิมะตกเนาะ แบบนี้เนาะ
Tomorrow morning we have
หิมะตก สวยมาก คลิปทำคลิปง่ายๆ จ้ะ เซาไข้อะ เซาไข้ ไม่ไหวเลยค่ะ หวัด อากาศเปลี่ยนเนาะ
Why you make up the end also? You don't know how to do.
จับเนาะ เบิดอันนึงแล้วพี่น้องแล้ว แซ่บ เรากินเสีย ใส่พริกไทยหลายๆ ฝรั่งก็กินชีส พริกไทย เกลือ ยังหลาย เครื่องปรุงฝรั่ง บ่หลายคือบ้านเฮาเลย มันบอกว่าจ้ะ ไอ้ กินนี่สิลูก
No.
บ่ <laughs> เซาไข้ แต่ว่าอยากเฮ็ดคลิปไปซะ วันนี้ชวนข่อยเฮ็ดคลิป
Need the nurse.
โดยสาวพยาบาล
Make massage. No?
โดยสาวพยาบาล เซ็กซี่เนาะ
Yes, yes.
สาวพยาบาลเซ็กซี่ มี มีเซ็กซี่
You good, good nurse. Yes.
ปากหวาน จะคำบ่ พี่น้องค่ะ แต่แซ่บบ่ จะคำบ่ จะคำ <laughs> เพิ่นบ่กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นกินยาก
I'm sure you don't put just the garlic, you put more things. Put sauce with some fish inside.
ฮะ ใครจะไปใส่ fish inside บอกไป ได้ แซ่บ ใส่น้ำแซ่บ ไข่ลายมือ
Eat well. Don't make so off. After we need the chicken.
คือบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเหี่ยแล้วไก่มากินเพิ่นว่า เฮ้ย คือดื้อ อ้ายผู้บ่าวฝรั่งสิดื้อ
No.
No. คือ
It's very nice.
อืม
You cannot eat all.
Why?
You.
Huh? แล้วก็ just one, not two. I cannot eat or I can cook. ข้อยบอกว่าข้อยกินบ่เบิด ข้อยก็เอาไปย่างไปปิ้งกินแลง งาม
But the meat, what is?
Beef.
Can make with chip. Try.
ชิปอะไร
No?
บ่
I see when I go work, I see them now every day. They're very lovely.
Yeah. You look and you want to eat them. This you อะ <laughs> เป็นแกะแพะ ผ่านทุกวันอ่านกินเลยนะ มัก ตัวมักจ้ะ บ่เคยกินหรอก แต่ร้อนกินแฮง น้องกำนี้เข้าไปละ กินบ่เบิดก็จะไปปิ้งแล้ว กินข้าว <laughs> สะกิดค่ะ สะกิดกัน เอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สาวเดือนกับคุณสามีอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง
What you put?
เบิดแล้ว
Ah, holy, huh?
ข้อยกินเบิดอันหนึ่ง
C'est bien, madame.
อันนี้ก็จะไปไว้ ข้อยสิปล่อยสามีข้อยกินให้อิ่มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พวกข้อยก็มาปิดคลิปเด้อค่ะ สาวเดือนกับคุณสามีกับอ้ายฝรั่งก็ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง.